สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้น เป็นข้อมูลที่แนะนำตัวนักมวยเฉยๆ ไม่ได้อะไรมากมายครับ ไปในแบบฉบับของเราแบบสั้นๆ เดี๋ยวเนื้อหาความละเอียด ต้องเป็นวันอาทิตย์หลังช่างครับ ใครมายังไงหรือผมไปเยี่ยมค่ายไหนในกลางสัปดาห์นี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็สรุปผลมวยเมื่อวานนี้ก่อนครับ ผลมวยเมื่อวานนี้ เป็นประมาณนี้นะ คู่ที่หนึ่งชายสี่โชติบางแสนชนะน็อกยกที่สามปานดำสวนน้ำทานคีรี คู่ที่สองเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์คู่ที่สามลูกช้างกระเป๋าลิงกี้ ชนะคะแนนเพชรศรีนินต่อคงอินและคู่เอก เพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่เสมอแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันไปแบบ มุมมองของสมาชิก มุมมองของท่านมองใครก็ รู้ๆกันอยู่ครับ ผมก็ ออกไหนก็ได้ก็ตามที่กรรมการชูมือ สรุปผลงานเมื่อวานชนะสามเสมอหนึ่งครับ เดี๋ยวผล <coughs> ต่อไปต่อมาก็อาทิตย์นี้ เดี๋ยวเรามา ดูแนะนำตัวนักมวยต่อครับว่า มีคู่ไหนบ้างอะไรยังไงนะ ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่หนึ่งนี่เป็นทางด้านหนึ่งสยามสอเดชพันธ์พบกับ ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล มวยคู่นี้ ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ใครได้เปรียบเสียเปรียบ คู่นี้ครับ เจอกันมาหนึ่งครั้งที่น่าจะเป็นมวยไทย เอส เค เอส ที่ อ้อมน้อยครับ วันนั้นชกกันสนุก ผัดกันผัดกันเป็นต่อผัดกันเป็นรอง แล้วท้ายที่สุดเป็น ซุปเปอร์จิ๋วชนะคะแนนมาได้ แบบหนึ่งสยามไปแทน วันนี้มาเจอกันในรายการเข่าชนเข่าซุปเปอร์จิ๋วนี่เข่าในเหนียวแน่น เหลี่ยมเข่าดีอ่ะประสบการณ์สูงอ่ะอายุยี่สิบห้าปีอ่ะ เจ้าหนึ่งสยามนี่น่าจะสิบ สิบกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวข้อมูลเอาชัดเจนอีกทีวันอาทิตย์อันนี้เอาแบบเท่าที่จำได้ แล้ว การที่เจอกัน เมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยเก้าแล้วย้อนไปดูพิกัดของหนึ่งสยามเนี่ย หนึ่งสยามเขาชกอยู่มาร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบสองมวยรอบปูนเสือเขามามาเป็นตัวสำรองร้อยสิบสอง พิกัดเดิมทีพิกัดของ ร้อยเก้านี่หนึ่งสยามจะดูดีนะ ส่วนพิกัดตรงนี้อ่ะ ซุปเปอร์จิวผมมองว่าเสียเปรียบ ซุปเปอร์จิ๋วจะชกอยู่ร้อยสามร้อยห้าร้อยหก วันนี้ครับผมผมเบื้องต้นผมชอบมวยที่เคยแพ้มาอย่าง ซุปเปอร์เอหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับผมว่ามีสิทธิ์ที่จะแก้มือได้ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูวันอาทิตย์อีกทีนึงนะ ผมอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นไปได้เบื้องต้นฟันธงไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับ คู่ที่สองเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง พบกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่นหรือฤทธิชัยควาจิรพัฒน์ซีฟู้ด พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ เสมอสิงห์เราก็เห็นทรงแล้วตั้งรับจับทางศอกคม วันไหนนิ่งก็นิ่งนิ่งแบบ เก่งเป็นพิเศษวันไหนนิ่งไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรเลยก็เป็นไปได้ ส่วนฤทธิชัยเนี่ย วันไหนโชคดีก็ประเภทวงในครับวงในเนี่ยอาวุธครบไม่ว่าจะเป็นเข่าไม่ว่าจะเป็นศอก วันนี้มาเจอกับมวยเชิงที่รอดักจังหวะในวันนี้ผมผมมองว่าเสียเปรียบนะ เสียเปรียบมวยเชิงอย่างเสมอสิงห์นะ ว่ากันด้วยทรงมวยเสมอสิงห์จะดูดีกว่าเบื้องต้นชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับ ต่อมาคู่ที่สามแจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยพบกับ เพชรบุญชอบสอพาราชหรือบัวขาวเล็ก ลูกคลองตัน บัวบัวขาวเล็กศิษย์อบุญชอบ มวยคู่นี้พอๆกันหน้าตาพอๆกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นี่แจ็คนี่ชกไว้ล่าสุดวันนั้นแพ้คะแนนรักทุกคนหรือนิวจองหวน แพ้แบบไม่น่าแพ้ ส่วนเพชร บุญชอบเนี่ย ชนะคะแนน ชนะคะแนน ยอดมวยไอ้มวยภูทรน่ะเดี๋ยวนะผมผมดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ มวยภูทรตัวนี้เพชรกลางนาอ่ะชนะน็อก ยกสามเพชรกลางนา น่าจะน่าจะมีเดิมพันด้วยเด็กก็บอกผมว่าชนะน็อกยกสาม แล้วมาเจอกันวันนี้ ส่งมวยเจ้า บัวขาวเล็กหรือ หรือใครนะไอ หรือเจ้าเพชรบุญชอบเนี่ย จะหลากหลายกว่านะ แต่ว่าแจ็คนี่หัวจิตหัวใจความแข็งแกร่ง ประเภทไฟเตอร์ หมัดหนัก หัวจิตหัวใจเนี่ยพอๆกันนะเอาวันนี้ผมเบื้องต้นนะผมชอบไปที่มวยไฟเตอร์อย่าง แจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยครับมีสิทธิ์กดนับกดน็อกถ้า ไม่มีนับมีน็อกก็เสียเปรียบแต่ว่าเบื้องต้นชอบไปตามนี้ก่อนชอบไปที่แจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยครับ และต่อมาคู่เอก คู่เอกนี่ภาคที่สาม สองภาคแรกเจอกันในมวยรอบปูนเสือครั้งไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครั้งนั้นพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ มาครั้งนี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้พบกับ เพชรสังวานสอสมานกาเมน ทรงมวยไม่ต้องพูดเลยคู่นี้รู้กันอยู่ว่าเป็นยังไงเกาะเต่าทรงไหนเพชรสมาไอเพชรสังวานทรงไหน ไปดูฟอร์มล่าสุดเกาะเต่าแพ้ น็อกยกที่สองวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนที่อุบลราชธานี วันนั้นโดนเตะขาโดนนับก่อน แล้วไปได้นับคืนไปได้นับนับคืนแล้วเกือบน็อกเกือบจะได้น็อกด้วย พอกรรมการแยกมาตั้งกันใหม่ก็โดนเตะขาแล้วเจ็บที่เดิมแล้วก็สับศอกแตกแพ้น็อกวันชัยน้อยไปวันชัยน้อยหนักจริงครับ มาเจอเพชรสังวาน ซึ่งไฟล่าสุดแพ้วุฒิกร แพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรี แพ้แบบว่ามวยมันคนละทรงอ่ะมันชกไม่สนุกหรอกเอามวยทรงเพชรสังวานเจอวุฒิกรแต่ถ้ามาเจอเกาะเต่าชั่วโมงนี้ผมว่าสนุก ผมว่าสู้ได้อะ วันนี้ผมชอบไปที่มวยเคยแพ้มาสองครั้งอย่างเกาะเต่ากระเป๋าเลงกี้ครับ ผมว่า เก่งเก่งกว่าวันนั้น การที่แพ้สองครั้งตอนนั้นกับตอนนี้ผมว่าคนละ คนละแบบกันละความแข็งแกร่งเกาะเต่าวันนี้ผมว่ามีมากกว่าครั้งที่ผ่านมาอ่ะไปทวนมวยรักมวยชอบครับชอบตัวที่หนึ่งหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ชอบตัวที่สอง เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังชอบตัวที่สาม แจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยชอบตัวที่สี่ เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะไม่ต้องไปยึดอะไรมากมายเฮ้ยเขาฟันธงมาแบบนี้เอาตามนี้เดี๋ยววันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์หลังชั่งเนื้อตัวน้ำหนักใครมายังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีส่วนกลางสัปดาห์นี้ผมไปสัมภาษณ์ค่ายไหนอะไรรอติดตามครับผมไปแน่นอนครับโอเคครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ